เอาสวัสดีพี่น้อง มาพอกันช่วงสายๆของวันที่ยี่สิบหกธันวาคมหกห้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาพี่น้อง มานำเห็ดขอนเห็ดลมลองเบิ่ง เห็ดหยังล่ะสปอบ
งามแฮง
เอาทักทายพี่น้องก่อนก่อนเดินทาง
สวัสดีจ้าวันนี้มาขอกระสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้าวันนี้มาหลุนมาติดตามมึงได้จ้าว่าสิได้สิมานบ่
เอาสปอบไก่สิหายใจทางหูแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวนี้อ่อนอยู่บ่สปอบ
หลังเขียวจ้ะ หลังเขียวเด้อพี่น้อง
กระด้างบ่
หลังเขียว หลังเขียวจ้ะพี่น้อง
ว่ามันสิบ่มีให้เก็บเนาะ
โอ้ย <laughs> มันต้องมีละครหลงพี่
มื้อเช้าไปเก็บเห็ดกอพี่น้อง ประมาณเนาะมื้อเช้าเนาะ
แม่นบ่หมานจ้ะพี่น้องได้น้อยนึง
อีกสามดอกพี่น้องเห็ดกอ เอาหลุนน้ำกันยาวๆพี่น้อง สิได้สิมานบ่ ออกตามขอนแขนพี่น้อง เอา
ดอกอ่อนมันพี่น้องได้แกงแรงแล้วเนาะ
มีดอกแก่ดอกอ่อนพี่น้อง
เฮ็ดบดออกยามได้พี่น้องบ่ได้นอนเฮือนบ่ได้อยู่ได้นอนจักเทื่อ มานอนแต่ป่า <laughs> โอ้ย เฮ้ยได้บุญ
ไปกลับบ่ได้พี่น้อง ไกลแห้ง
ลังเขียวรุ่นนี้พี่น้อง
ต้องขึ้นมานอน
ปลายขาวเนาะว่าเป็นลังเขียวว่าแม่น
นำไปพี่น้องนำไป ดอกใหญ่แห้งเนาะ
ดอกใหญ่ดอกนะ ดอกนะขาใหญ่พี่น้อง
เอา
กระด้างของแท้พี่น้อง
มันแต่กระด้างพี่น้องมื้อนี้
กระด้างเกาจ้า
ดอกใหญ่เนาะ
มันน้อยๆก็บ่เอา
เอา เต็มตาแล้วเด้อพี่น้องตาหนึ่ง
เทไว้เนาะ
เทที่สอบซะก่อนพี่น้อง
เทใส่ถุงก่อนพี่น้อง
เอามาตาเดียวพี่น้อง แต่เอามาสองตานี้ บ่ลืมกับบ่มันเนาะ
<laughs> เอาลืมกับประมาณจ้า
เอาไว้ในหันละของ พี่น้อง
เต็
สุดขอนเลยเนาะ
มขอนอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดแกงจ้ะ พี่น้องเห็ดแกงเด้อจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวบ่ได้รีวิวพี่น้องเบิ่งอยู่
อืม
เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยเลยอยากเก็บบ่ทวงพี่น้องเอ้ย
สปอบอย่าเก็บแห้งนะพี่น้อง
<laughs> สุดขอนเลยพี่น้อง
ให้เบิ่งก่อนพี่น้องให้เบิ่งก่อน ข้างนี้ดอกหน่อยพี่น้อง ตัวรุ่นแกงรุ่นงามเนาะสปอบ
แม่น แล้ววิดีโอที่
พี่น้อง เอา
ไปเด้อบ้านพี่น้องไปเด้อบ้านนี่
ปีด <laughs> เริ่มได้
ไปน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
แม่นเบิดเลย เอ้ย พี่เอ้ยมีแต่เห็ดแกงพี่น้องว่าสิบ่มีเห็ดอ่อนให้เก็บ
ว่ามันสิบ่ได้เก็บเห็ดอ่อนพี่น้องมื้อนี้ กระตากระตา
ดอกเนาะ
ดอกนี่แต่ดอกใหญ่เนาะ
หนาแห้ง
โอ้ยเอามีดปาดเอาซะ
เด้อให้มาทางนี้ก่อนเด้อ
พี่น้อง
เฮ้ย โอ้หมดจอเพิ่นเฮ้ยดอกโอ้ยหมุนเลย
มีดปาดเอาพี่น้อง
เอามีดปาดเด้อพี่น้องบ่ได้เลย
ดอกมัน
ดอกขาสันดึงละมุนบาดพี่น้อง
ดอกขาดเนาะ
แม่น แม่นบัดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ดอกใหญ่พี่น้อง
ว่าสิบ่มีวาสนาได้เก็บเห็ดอ่อนพี่น้องตัวนี้มันเอาบ่ได้ดอกพี่เอามัน
ว่ามันได้แต่ว่ามันสิได้แต่กระด้างเนาะ
เฮ้ย กระด่างกระไดตาหนึ่งอะเด้อพี่น้อง ได้เห็ดอ่อนอีกจักตาหนึ่งใครอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ยตะนะ เอ้ย
คักเนาะ
คัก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 
ดอกแบบหน้าแบบงามพี่น้อง
เฮ้ย พี่ทั้งไตอยู่ทั้งนะ
เอาเอาค้างไปก่อน
เอา
เอาเอาแตะดอกใดเด้อ
โอ้ พี่น้อง มือป้าข่อยมาหมองนี้เด้อจำได้บ่
โอ้ย รับตายางพี่น้องทั้งพูน้
โอ ยคุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เรื่องป้านี่ขอให้บอกพี่น้อง หูป้าแต่บ่หูทางเมื่อพี่น้อง
แต่ผุนมาพี่เลย
เอาเอาทางพี่ซะก่อน
พี่น้อง
ทางป้านี่ขนาดเลยถนัดเที่ยง แต่ว่าบ่หูทางเมื่ออ่อน
แม่ โอ้โหแต่เจ้าแต่ข่อยหูอยู่ สามดอกเด้อพี่น้องดอกหนึ่งใหม่มัน ทับ สองดอกงามจ้ะโอ้สองคนละ <laughs> สามจ้ะพี่น้อง
เอามีดมีดมีด
ไป
เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สั่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดออกหลอกบังหันพี่น้อง สุดขอนเลยเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
โหแทงพี่น้อง เอา
ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเอ้ย มันหลายหลายเอาสอบ <laughs> เลย
หมูเขาเก็บใส่ตาสปอบพืชใส่สอบเด้อพี่น้องบ้านนี้
เอ้ ย ของแท้
อันคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
คือเก่าคือ
<laughs> คนบ่มานเฮ็ดอ่อนมานเฮ็ดกระด้างพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย
เก็บนำกันบ่
เก็บมันกัน
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคุณ
พี่น้อง
โอ้ยเอาคักๆโลดสปอบเจ้า
เดี๋ยวพี่สอบใส่ปานนี่ พี่น้อง
เบิ่งที่พี่น้อง
สอบนี่คือสิเต็มเนาะ
เต็มแล้วสอบนี่
บ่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 เหลือแล้วเนาะ
ถือใจคนเก็บคักกับพี่น้องบ้านนี้
โอ้ ย สวงสิล่ะพี่น้องเด้อแนวนี้
มารอบบังหันบ่เห็นเนาะ
บ่ได้มาทางนี้
บ่
อ้ายกับเอื้อยเพิ่นมา
โหแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิว่าความใดเนาะ
เฮ้ยเบาบ่ได้
เบิดความสิเว้าก็สิเบิดความสิเว้าเมื่อยพี่น้อง <laughs> ย่าง
ย่างจนว่า เสื้อสิพอขอนหนึ่งพี่น้อง
ย่างตามร่องเขาพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดคอนเฮ็ดลม เอา ดึกสปอบดึก
เฮ้ย
<laughs> อื้ออื้อ <laughs> กิ่งลงหันนะบ่ต่ำเด้อพี่น้อง ขอนนี่คือสิเต็มสอบพอดีเนาะ คันบ่ว่าเหลือ
เหลือบ่จัก
ย่านเหลือสอบอยู่พี่น้อง
ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้อง
อืม สปอบก็คือเอาบ่เบิด
ช่วยให้กิ่งกือกินแน่
นั่น คันพอหลายแล้วแนวนั้นเด้อพี่น้องบัด
บอกบ่ได้
<laughs> เมื่อยแม่นบ่
อืม เฮ็ดก็หลาย ติล่ะโอ้ย
อืม
เก็บ
เอา
เก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อพี่น้อง
เอาถ้าบ่แม่นกระด้างบ่แม่นสาวป๊อบพี่น้อง
บ่แม่น
<laughs>
หมู่เพิ่นนั่นเก็บเอาเห็ดอ่อนพี่น้อง แต่ว่าสาวป๊อบกับตาหนานั่นเก็บเอาเห็ดกระด้าง
จังดอกใหญ่
มันจังดอกไง
บ่แม่นบ่พอบ่
บ่พอละ เออ
โคตรแฮงเนาะ
เ
ขนาดออกหลายๆพี่น้อง หมดกินเนาะหมดนี้เนาะสปอบเนาะ
ออหมดหมดหมด หมดกินเพิ่น
เดี๋ยวเอาแต่ดอกงามพี่น้อง
เอาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้าพี่น้อง
เอาแต่ดอกงามนี่ก็สิเหลือสอบแต่ละคืน
แม่นจ้า เฮ้ย
โคตรแฮงเนาะ
เฮ้ย
คุณพี่น้อง ยังยาวลาดฟาดอยู่
เฮ็ดแบบนี้ก็พอเก็บอยู่พี่น้อง
ลายแห้งเนาะ
หลายหลายหลายค่ะ
เอา ถูกใจคนเก็บผักละ
โอ้ย ห่วงสิล่ะ
ยางไว้อยู่โดนเติบเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ยางตายพี่วะ
ไปตามหลองเขาพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
เก็บแบบบริยานดอกแตกเลยเนาะ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอาจังซี่เลยพี่น้อง อยากกำมันนี่โดนมาเฮ็ด
เก็บแบบบริยานดอกแตกเลยพี่น้อง
โอ้ ย แตกจังได๋ล่ะแหงแล้วจักกะดอก
เอา
คนเดียวกับเมื่อดอกพี่น้องเก็บซอยกันพี่น้อง
มาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน
แม่น เก็บเห็ดปลายปีหกหาเด้อพี่น้อง
เอา ทางขางกับว่าทางขางพี่น้อง เอาทางขางก่อน เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อน
พอแล้ว เลือกเอา ดอกน้อยก็ต้องเอาเอาดอกใหญ่
พุ่นนะ <laughs> พอร้ายแล้วเป็นแนวเนี่ยพี่น้องมัน เลือกเอาคนว่า อืม โหดแห้งเนาะ คักแห้งพี่น้อง
เอฟซีท่านใดมาเก็บเห็ดมาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นขอนบินของแท้จ้ะพี่น้อง
ขอนบินพี่น้องแต่ว่าบินแห้งๆเนาะ
บินโอ้ยบินแห้ง
โอ้ยบินย่ำแห้ง
ๆบินบินแห้งๆจ้า เฮ้ย
ถ้าพอถ้าพอตอนหลังเขียวเนาะ
แม่น
จะแม่นสีคักแห้ง
โอ้ยพอกำลังเคี้ยวอย่างพี่น้อง
มีอยู่ดอกวางสิบกิโลเนาะ
คุณ
เอา ทางขางครับเพราะทางขางพี่น้อง
พ่อละบานพี่น้องบ่เอาอีกหรอก เมื่อข้ามละ
เอา โอ้ยดอกพี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลย
โอ้ยมันหันเพิ่นก็สิกำฟุดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเป็นกระด้างละ
เป็นกระด้างแล้วพี่น้อง
อืม ดอกโอ้ยใหญ่แฮง
จะได้จังใหญ่แห้งเลยเนาะ
ใหญ่นะสำนะ เอ้าคุณ เอ้าคุณตกลง
ดอก ว่ามันจานพี่น้อง เอา สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบหกธันวาคมหกห้าพี่น้อง ก็คือซีเมนได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดม่านก็ถือว่าอลังการอยู่พี่น้อง เป็น เป็นเฮ็ดกระด่างไล่ ไล่สิเป็นเฮ็ดกระด่างเนาะสปอบเนาะ
จ้ะเห็ดกระด่างเห็ดลังเขียวจ้ะ
ส่วน ส่วนส่วนมากสิเป็นเฮ็ดกระด่างพี่น้อง เฮ็ดลังเขียวกระตาหนึ่งพี่น้อง
ลังเขียวก็มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
ดอกซุปพี่น้องดอกใหญ่ ตัวนี้เป็น กระด่างพี่น้อง เอาสปอบลาพี่น้องกลับบ้าน
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวป๊อบกับตาหนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไม่ได้จ้า มื้อนี้ก็อลังการคือเก่าล่ะพี่น้อง หาบของแห้ง
อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเนี่ย หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม เอามื้ออื่นลุ้นกันใหม่พี่น้อง ว่าสิมานเฮ็ดอ่อนบ่ เอาจังได้สปอบบ่นี่
แบก
<laughs> พ่ายบ่ ฮะ ครับพี่น้อง มื้ออื่นลุ้นกันใหม่